สวัสดีครับนะครับ กลับมารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรถคาวาซากิ GTO นะครับ อ่าเมื่อวานวันพฤหัสเนี่ยนะครับ หลังจากที่ครูทำ EP สี่ ไปนะครับ ก็ตรวจสอบแล้วเนี่ยสามารถเข้าเกียร์ได้ครบห้าเกียร์ ก็เผอิญว่าช่วงบ่ายประมาณสักสี่โมงกว่าๆห้าโมงเมื่อวานเนี่ย พายุเข้า นะฝนตกน้ำฝนสาดที่ครูโพสต์ลงไปใน Facebook ส่วนตัวของครูนะครับนะฮะ ทีนี้หลังจากที่พายุฝนผ่านไปนะครับ ช่วงนักศึกษารอบค่ำเขาเรียนขึ้นล้อเนี่ย ครูก็ได้มาทำการประกอบ เนี่ยนะประกอบจนสำเร็จลุล่วงคือเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ได้ลองติดเครื่องเช็คไปในระดับหนึ่ง นะแต่ว่ายังไม่ได้ไล่ลมอะไรต่างๆ ทีนี้เช้าวันพฤหัสนะครับ ก็ มาเก็บงานนะครับ มาทำไมครับ อ่าให้พี่ปุ้ยเนี่ยนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเอาถัง ทู ที เนี่ยหรือถังออโต้ลูปไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ทำการเติมน้ำมัน ทู ที ใหม่ สายจากถัง ทู ที มาที่ปั๊ม ทู ที ก็เปลี่ยนใหม่ นะแล้วก็จุดต่อระหว่างถังกับปั๊มก็มีการใส่เข็มขัดรัด นะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าท่านติดตามคลิปครูมาตลอดคือครูก็จะบอกว่าต่อให้ท่านนะครับมีความแม่นยำในการถอดประกอบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ ท่านถอดออกมาแล้วท่านประกอบกลับเข้าไปถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้อะไหล่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดท่านไม่ทำสามขั้นตอนตรงนี้ เครื่องยนต์ของท่านใช้คำว่าก็อาจจะมีปัญหา ลูกสูบเป็นรอยลูกสูบติดลูกสูบเบรก สามขั้นตอนนี้มีอย่างไรครูก็ถือโอกาสตรงเนี้ยสอนอธิบายนักศึกษารอบเช้ารอบบ่ายไปว่าหนึ่งก็คือจะต้องทำไมครับไล่ลมแรงดันต่ำ โดยในเครื่องยนต์ตัวเนี้ยสกรูไล่ลมคือเบอร์แปดอยู่ตรงนี้ แล้วเมื่อช่วง ครูออกจากประชุมกิจกรรมไหว้ครูมาเนี่ยสิบเอ็ดโมงกว่าครูก็มาทำตรงเนี้ย ปรากฏว่าเราคลายสกรูไล่ลมออกเนี่ยแล้วมันไม่ออก นะครูก็ต้องเอาลมมาทำไมครับไล่เป่าและอธิบายบอกนักศึกษาว่า เนื่องจากรถมันเก่า แล้วบางทีเจ้าของรถเนี่ยขาดการดูแลรักษา สิ่งสกปรกที่มันอยู่ที่ก้นถัง ก้นถังเนี่ยมันก็จะทำไมครับไหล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 เข้าไป แล้วก็อาจจะไปติดขัดนะทำให้วงจรทางเดินน้ำมันแรงดันต่ำเนี่ยมันติดขัดนั้น นานเลยนะนานเลยน้ำมันก็ไม่ไหลถูกไหมครับครูเลยต้องทำไมครับเอาลมช่วยเป่า นะเป่าไปอยู่มาสองหรือสามรอบนะครับมันก็จะมีพวกขี้ฝุ่นขี้อะไรเนี่ยออกมาบ้าง นะแต่เราจะไปเป่ามั่วซั่วส่งเดชไม่ได้นะครับเพราะว่าในบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ย มันจะมีเช็ควาล์วหรือวาล์วกันกลับอยู่ ถ้าเราเอาลมแรงๆไปเป่าเนี่ยวาล์วมันอาจจะเสียหายหรือวาล์วมันอาจจะค้างได้ นะก็ แก้ไขปัญหาให้ลูกศิษย์เนี่ยเขาได้ดูไปด้วย
นะ ขาตั้งบังติดพอดีเลยติดหลัง
นี่นะไล่ลมอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้หลังจากแก้ไขอยู่มาทักสิบกว่านาทีได้ก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้คือมีน้ำมันเนี่ยทำไมครับไหลออกที่สกรูไล่ลมแรงดันต่ำ ก็ทำไมครับปิด
ปิด
พอหลังจากปิดเสร็จปุ๊บครูก็เอาสายเนี่ยนะครับ ทู ที ที่ออกจากปั๊มอันนี้คือขัน ใส่เข้าไปตามตำแหน่งนี้ก่อนนะแต่อันนี้ขันให้แน่นส่วนอันนี้คือครูเปิดไว้ก่อน ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สองก็คือการไล่ลมแรงดันสูง ทีนี้เวลาเราไล่ลมแรงแรงดันสูงท่านก็ต้องทราบว่ายังไม่มีน้ำมัน ทู ที จ่ายถูกป่ะครับเราก็จะต้องเอาน้ำมันเบนซินมาผสมกับ ทู ที โดยในเครื่องตัวเนี้ยครูใช้อัตราส่วนผสมที่ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง โดยเอาน้ำมันเบนซินมาหนึ่งลิตรแล้วผสม ทู ที ลงไป สี่สิบ ซีซี ผสม พอผสมเสร็จครูก็ให้พี่ปุ้ยนักศึกษาเนี่ยมาช่วยกันทำไมครับกรอกหรือเติมน้ำมันลงไป นะครับน้ำมันก็จะไหลผ่านกรองเข้าไปที่ไหนครับคาร์บูเรเตอร์
คาบู
จากนั้นให้ทำการติดเครื่องยนต์ แล้วให้เครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบา ไม่เร่งนะครับเครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบาแต่ให้เราเอามือของเราเนี่ยมาทำไมครับ
เร่งที่ปั๊ม
มาเร่งปั๊ม ทู ที ให้ทำงานที่ตำแหน่งสูงสุดจ่ายเยอะที่สุด เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีของนักศึกษารุ่นนี้เพราะว่าไอ้ท่อเนี่ยมันจะใส พอติดเครื่องเดินเบาครัวมือเร่งตรงนี้สุดปุ๊บสักครู่หนึ่งจะเห็นน้ำมัน ทู ที ทำไมครับ
ค่อยๆ
ถูกดันมาตามเนี่ยท่อยางเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำมันมันออกที่ปลายสายตรงนี้ ก็ดับเครื่อง แล้วก็ทำไมครับ ปิดท่อนี้ขันเข้ากับฝาข้อคัดให้เรียบร้อยนะ อันนี้บอกแล้วทำไมครูไม่ทำให้ผมดูล่ะนะก็บางทีบางอย่างมันก็ไม่สะดวกมันต้องใช้เวลาแต่ถ้าลูกศิษย์อยู่ที่เนี่ยยินดีทำให้เขาเห็นเขาจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง ก็เป็นนั้นว่าครูก็ทำไมครับไล่ลมแรงดันต่ำ ไล่ลมแรงดันสูงเสร็จสบายใจแล้วตอนนี้ปั๊มทูทีจ่ายน้ำมัน ถังก็สะอาดใช่ป่ะครับมีน้ำมันอยู่ครึ่งถังไปละ มันก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือทำไมครับปรับตั้งปั๊ม แต่เนื่องจากคันนี้อะไรนะปลอกไส้เร่งมันยังไม่มี แล้วก็คันเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องทำการเปลี่ยนสายคันเร่งให้เขาใหม่ สายคันเร่งสายเบรกสายคลัตช์ต้องเปลี่ยนให้ใหม่ เหตุผลอ่ะครูให้ดูนะครับ เนี่ย ท่านจะเห็นเห็นไหมครับ ตรงเนี้ย เนี่ยเป็นไงฮะสายแต่ละเส้น นี่อันนี้คือสายโช้คเห็นไหมครับ หักงอ นี่สายคลัตช์เห็นไหมครับ เนี่ยมันเจอแผงคอเลี้ยวไปเลี้ยวมาเนี่ยสายคันเร่ง เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ นะแต่เอาคร่าวๆคือครูก็ใส่สายบางส่วนกลับเข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็ทำไมครับ เดี๋ยวจะมาตรวจสอบให้ท่านดูว่า รถคันนี้ จากที่เมื่อวานเนี่ยใช่ไหมครับที่ครูทำคลิปมาเนี่ย มาถึงตอนเนี้ย ครูแก้ปัญหาให้เขาสำเร็จได้แล้วหรือยัง นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอนะเพื่อจะปรับตั้งระดับ นะครับให้ท่านเห็นชัดเจนนะครับสักครู่นะครับ อ่ากลับมารับชมมันต่อนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทติดเดินเบานิ่มนะครับอ่าทีนี้ เดี๋ยวมาพิสูจน์นะครับ อย่างที่ครูบอกไปจากคลิปก่อนนะครับว่า เนี่ยตอนเนี้ย ไอ้รูเนี่ยอยู่ตรงนี้คือเกียร์ว่าง ถ้าไอเนี่ยมาอยู่ตรงนี้คือเกียร์หนึ่ง ถ้าย้อนกลับมาคือว่างสองสามสี่ห้าแล้วท่านสังเกตที่การหมุนนะครับอ่าครูจะทำการบีบคลัตช์ เข้าเกียร์หนึ่ง นี่เห็นนะฮะ เห็นไหมครับมาอยู่ที่เกียร์หนึ่งนี่นะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะเกียร์หนึ่งอ่ะครูบีบคลัตช์กดคืนเบาๆ เกียร์ว่าง จากนั้นครูบีบคลัตช์กดนะครับหรืองัดก็ได้จะเป็นเกียร์ สอง เห็นไหมครับนี่เข้าเกียร์สองแล้วนะ บีบคลัตช์ เกียร์สาม บีบคลัตช์ เกียร์สี่ บีบคลัตช์ เกียร์ห้า อ่านะครับเกียร์ห้าอ้าวปล่อยครูปล่อยแม่สัมพันธ์โทษทีนะครับอ่าเดี๋ยวบีบคลัตช์ติดใหม่ อ่ะ นี่ใช้มือเปลี่ยนเกียร์นะครับไม่ได้เอาส้นเท้าไปกระแทกทีนี้เกียร์ห้าก็ทำไมครับตบกลับจะเป็นเกียร์สี่ นี่เกียร์สี่อ้าวมันไม่กูไม่ได้บิดคันเร่งช่วยเนาะอ่ะให้เข้าใจกูด้วยวัน โยธินตามให้กูหน่อยอ่ะเกียร์สี่นะอ่ะตบ ปล่อยมัน อ่าเกียร์สามนี่นะฮะเกียร์สาม ตบ เกียร์สอง ตบ เบาๆเอาเลย เกียร์อะไรครับเกียร์ว่างถ้ากดแรงให้สุดเลย เกียร์หนึ่งนี่ เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์ว่างคือเราเบา นี่เกียร์ว่าง เกียร์สอง เห็นไหมแค่นิ้วโป้งกดนะครับเกียร์สอง เกียร์สาม นี่เห็นไหมเกียร์สี่ อ่า ปล่อยศูนย์ไม่ได้นะเพราะเราไม่ได้เร่งเครื่องช่วยนะครับอันนี้นี่เห็นไหมนี่หมุนอยู่เห็นไหมนี่นี่นี่หมุนอยู่นี่ นี่โอเคนะเกียร์ห้า นี่ คืนกลับเกียร์ สี่ อ่านี่นะฮะเกียร์สี่เกียร์ สาม เกียร์สอง เกียร์ว่าง อ่าเลยนะครับเกียร์ว่าง เกียร์หนึ่ง เกียร์ว่าง อ่ะดับเครื่อง ก็เป็นนั้นว่ารถคันนี้จากที่เอาไปให้ร้านผ่าเครื่อง จากรถที่วิ่งได้ห้าเกียร์คือก่อนไปวิ่งได้ห้าเกียร์นะครับไปผ่าเครื่องเพราะว่าอะไรครับก้านหลวมอะไรก็ว่ากันไปแล้วเหลือแค่เข้าเกียร์ได้แค่เกียร์เดียว แล้วหลังจากนั้นร้านก็ทำการทำไมครับเท่าที่เขาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับเอาไปให้แก้งานผ่าเครื่องซ้ำอีกประมาณสามหรือสี่ครั้งเนี่ยแหละ ทุกครั้งที่แก้มาก็ยังเข้าเกียร์ได้แค่เกียร์เดียว นะทางร้านบอกเลยฮะร้านผมลงโซเชียลร้านผมรับจบงานครับแต่ละมันไม่จบ ก็เลยโทรมาปรึกษาครูแล้วครูก็บอกแล้วว่าครูไม่ได้บอกว่าเอามาให้ครูดูแลมาซ่อมแล้วครูรับจบครูแค่บอกว่าขอตรวจสอบดูก่อนว่ามันเกินศักยภาพครูไหม พอบอกยี่ห้อบอกรุ่นรถมาโอเคไม่เกินศักยภาพครูก็บอกว่าครูรับแก้ให้ แล้วจากการที่เอามาผ่าเครื่องท่านไปไป ย้อนดูจากคลิปเก่าๆที่ครูผ่าเครื่องรถคันนี้นะครับแล้วครูก็บอกว่า เขาทำอะไรเสียหายไปบ้างเขาทำอะไรอะไรหายไปบ้าง ครูก็ประสานกับทางเจ้าของให้เจ้าของเนี่ย ไปหาซื้ออะไรบางส่วนที่มันไม่มีเบิก ให้เจ้าของเนี่ยไปซื้อจากที่เขาแกะอะไหล่จากเครื่องมาให้ แล้วหลังจากนั้นพอได้อะไหล่มาครบคือครูก็มาทำการประกอบ แล้วกระทั่งถึงวันนี้คลิปสุดท้ายที่เกี่ยวกับเรื่องของเกียร์เนี่ย รถคันนี้ก็สามารถเข้าเกียร์เดินหน้าได้ครบห้าเกียร์เข้าแบบง่ายๆชิวๆเห็นไหมเพราะครูใช้แค่มือทำไมครับกดคันเกียร์ นะก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนสำหรับท่านใดที่บอกว่าเสียดายไม่ได้ดูตอนครูประกอบเกียร์ท่านไปย้อนดูในคลิปเก่าๆได้ครูเคยประกอบให้ดูอยู่ แม้กระทั่งการประกอบคลัตช์ก็ทำเป็นคลิปให้ดูว่าถ้าใช้แผ่นผ้าคลัตช์แท้แผ่นเหล็กแท้เนี่ยประกอบอย่างไร ส่วนบางตัวที่ว่าเขาทำหายไปมันใส่ไม่ครบเนี่ยตอนประกอบบางทีคือครูอาจจะไม่ได้ทำคลิป เครื่องสองจังหวะ <coughs> ที่ใช้ระบบบรรจุ ไอ ดี แบบ rotary disc valve อะไหล่ชิ้นส่วนเนี่ยมันเยอะกว่าเครื่องสองจังหวะ crankcase reed valve แล้วเกิดไปเจอช่างที่ไม่เคยทำเครื่องแบบนี้มาก่อน แล้วไม่ละเอียดไม่รอบคอบจะเจอปัญหาคือชิ้นส่วนหายประกอบไม่ครบ แล้วก็จะนำมาสู่ปัญหาเนี่ยที่ว่ามันเข้าเกียร์ได้ไม่ครบ นะก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวครูก็จะมาทำการ เปลี่ยนสวิตช์บอกเกียร์แม้กระทั่งสวิตช์บอกเกียร์เนี่ยฝาตัวเนี้ยมันแตก ไอตัว contact ที่มันเป็นแผ่นทองแดงมันพัง ทางเจ้าของเขายังไปหาซื้อไปหาเบิกมาให้ครูเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าครูยังไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่าต้องการให้ท่านเห็นว่าเนี่ยเกียร์มันเข้าได้ครบ เดี๋ยวจากตรงนี้คือครูก็จะมาประกอบแล้วก็ใส่สวิตช์เกียร์ว่าง นะครับส่วนตรงเนี้ยคือตัวปรับระยะฟรีของเพลาเกียร์เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเกลียว แล้วมันก็จะมีรอยแข้งแตกที่โดนโซ่เนี่ยมาฟาดตรงเนี้ย ถ้าจะไม่ให้มันมีน้ำมันเครื่องซึมออกมาเลยก็มีสอง choice ครับ คือคุณทำไมครับใช้น้ำยาล็อกเกลียวแต่ต้องถอดออกมาแล้วน้ำยาล็อกเกลียวทาแล้วก็หมุนแล้วก็ปรับให้ได้ตำแหน่งแล้วก็ปล่อยให้มันแห้ง หรือคุณจะใช้อะไรครับ อ่าซีเมนต์เหล็กอีฟ็อกซี่เอา hardener มาผสมมากวนกวนกวนกันแล้วก็ทำไมครับโป๊ะเข้าไป แต่ถ้าเกิดในภายภาคหน้า มีการซ่อมตรงนี้ก็ต้องมาเปิดคุณก็ต้องมาทำไมครับมากระเทาะให้มันหลุด นะหรือจะใช้นี่ก็ได้ปะเก็นเหลวทำไมครับมาทาทาอุดๆเอาไว้มันจะได้ในระดับหนึ่ง แล้วเดี๋ยววันส่งงานก็จะมา ให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติงานล้างทำความสะอาดโซ่ แล้วแจ้งตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับว่า มีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาถามว่า ครูให้เอาโซ่เนี่ย ไปแช่ในน้ำมันเบรกไม่ใช่นะครับครูไม่เคยสอนนะครับไม่ได้ให้เอาโซ่ไปแช่ในน้ำมันเบรก ให้เอาโซ่ ไปแช่ในน้ำมันเกียร์ หรือน้ำมันเฟืองท้ายตั้งแต่เบอร์เก้าสิบขึ้นไป นะ เกิดท่านไปคุยกับใครบอกว่า ครูให้เอาโซ่มาล้างแล้วไปแช่ในน้ำมันเบรกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะด่ามาถึงครูด้วย นะฮะน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายเบอร์เก้าสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบก็ได้แล้วแต่เราจะหา นะครับ ก็ ประมาณนี้นะถือว่า ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปนะครับ นะฮะก็ขอขอบคุณท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ